เรียกว่าโดนวิจารณ์ยับเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่สาวปุ๊กลุกและหนุ่มไม้ภัทรเดชไปร่วมไลฟ์ขายของที่บ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วมีการนำสินค้าแบรนด์อื่นเข้ามาในไลฟ์โดยไม่ปักตะกร้าพร้อมยังมีการเชิญชวนให้ไปซื้อนอกแพลตฟอร์มและมีการวางบัตรโชว์เลขซึ่งชาวเน็ตมองว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นต้นเหตุทำให้ไลฟ์เจนนี่ปลิวเนื่องจากผิดกฎของแอปนอกจากนี้หลายคนยังลงความเห็นว่าการที่สาวปุ๊กลุกพยายาม entertain คนดูนั้นมันทำให้ดูวุ่นวายไม่น่าซื้อจนต้องเลือกกดออกเพราะพูดเสียงดังแสบแก้วหู
น่าจะหูหนวก
อยู่ที่นี่เลย
เย้ได้ยินไหม
โอ้ ยเอาพี่ช่วยให้หูซ้ายผมหน่อยเมื่อวานหูขวาผมดับไปแล้วให้ดับไปทั้งสองหูไปเลย
โนอ่ะยิวเมื่อกี้อร่อยไหม
อร่อยมากครับผมกินหมดเดียวโอ้ย
เมื่อยิวเมื่อกี้กินเสร็จปั๊บพรุ่งนี้ขี้ขี้เลยขี้นุ่มขี้สุขภาพดีเพราะว่าเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติก
อ้าว ครับ เออใช้ใช้คำว่าถ่ายนิ่มถ่ายฟูดีกว่าครับเราเป็นดารา
โอเคถ่ายนิ่มถ่ายฟู
เราเป็นนางเอก
เพราะเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตถึงสามหมื่นล้านตัวยิวพูดพร้อมกับพี่สามหมื่นล้านตัวมี
ใช่นี่ สาม สามหมื่นล้านตัว เฮ้ยดิหูจะหนวกอยู่แล้ว
มีโปรตีนสูงถึงสิบห้ากรัมพร้อมกับพี่มีโปรตีนสูงถึงสิบห้ากรัม
โอเค เจ๊จ้า
แต่งานนี้สาวปุ๊กลุกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขอออกมาไลฟ์ชี้แจงทั้งน้ำตาพร้อมขอโทษเจนนี่ที่ทำให้ไลฟ์ปลิวซึ่งเจนนี่ได้เข้ามาจอยไลฟ์และช่วยปลอบใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนให้กับทุกคน
สรุปสั้นๆไลฟ์ไม่ได้ปลิวเพราะบีทาเก้นไลฟ์ปลิวเพราะคำต้องห้ามนะคะและคำต้องห้ามมันคงเป็นเป็นเรื่องพี่คิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติแหละที่เวลาเราไลฟ์สดแล้วเราจะมีคำพูดบางคำที่มันอาจจะเหมือนเป็นคำต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ เออ คือพูดตรง พี่พี่มาตรงนี้พี่ไม่อยากให้มาเกลียดพี่อยู่แล้วพี่มีแต่คนใจคนรักพี่
เรามันเราเพิ่งเข้ามาในโลกนี้จริงๆแล้วเราก็ต้องขอโทษที่มันมีหลายๆเรื่องที่เราไม่รู้ค่ะเราก็ไม่เคยไลฟ์นอกสถานที่ด้วยแล้วก็ไม่เคยไลฟ์โดยไม่มีไมโครโฟน
เราไม่เคย และจะไม่จำกัดด้วยเวลา
จำกัดเวลาแล้วก็มีลูกค้าที่บอกว่าช่วยดันยอดให้พี่หน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอยอมรับในในความเสียงดังแล้วก็ขอโทษที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกมันมันหนวกหูเข้าใจมากๆคือพี่อยู่ตรงนั้นมันสนุกมากๆแล้วทุกคนก็สนุกมากๆแล้วเออพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมัน
น้องเจนก็สนุกมากๆเจนนี่บอกโอ้หนูชอบมากเลย พี่ไลฟ์แบบนี้จะมีใครใครขึ้นมาจากหลังจากพี่อะกดดันแล้วนะ คือในตรงที่เราอยู่มันสนุกกันมากเว้ยทุกคน เออมันสนุกกันมากจริงๆยิวก็ชอบทุกคนชอบน้องๆที่อยู่อยู่ในบ้านน้องอะชอบหมดเลย เราก็ยิ่งแบบยิ่งขึ้นอะเออแต่พอมันเกิดแบบนี้ขึ้นอะโอเคมีคนไม่สบายใจไม่เป็นไรพี่สบายๆเลยนะครับพี่สบายๆขอโทษทุกคนที่ไม่สบายใจเนาะแต่พี่ตื่นเต้นจริงๆเพราะโคตรสนุกเลยแล้วเราอยากทำให้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เราเนี่ยที่เห็นคอมเมนต์อะมีความสุขทุกคนเราก็เลยเต็มที่ของเราไปเลยอ้าขายของอะมันมีแค่นั้น
อันนี้พูดตรงนะคะหลายๆคนอะรู้ดีมากเกินกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์แล้วพี่อายุสามสิบห้าแล้วอยู่ในวงการมาสิบห้าปีแล้วพี่ไม่มานั่งโกหกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนคนที่ พูดตรงว่าแบบ
ก็ไม่เป็นไร
มีความใส่ใจเกินอะอันเนี้ยพี่ขออนุญาต
อืม
ขออนุญาตข้ามนะคะก็คือน้องก็พูดว่าพี่ปุ๊กไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเลยแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยน้องเอาไงดีพี่ปุ๊กไม่ต้องซีเรียสแล้วเจนนี่ก็พูดว่าพี่ปุ๊กถ้าไลฟ์เนี่ยหนูแก้เราเราแก้ปัญหาได้แล้วพี่เดี๋ยวไลฟ์ขึ้นเสร็จปั๊บพี่อยู่กับหนูก่อนนะพี่แบบพี่ entertain นะแล้วแบบเดี๋ยวให้ยอดคนดูขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่พี่ขายของแล้วหนูขอพี่ว่าแบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยนะพี่แบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยพี่ไม่ต้องนอยอยู่เออเออได้ได้ได้เอาสนุกเหมือนเดิมนะเออเออเจนนี่โอเคใช่ไหมเจนนี่บอกได้พี่ขอสนุกเหมือนเดิม
เฮ้ย
อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือประเด็นของบัตรประชาชนก็คือตั้งโทรศัพท์ไว้แบบเนี้ยซึ่งมันก็คือมีบัตรประชาชนซึ่งเนี่ยพูดตรงๆว่าเอออันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยมันไม่ได้ซึ่งอ่ะก็แค่เอาออกอ่ะประเด็นนี้จบนะคะประเด็นนี้บอกโอเคพี่ปุ๊กพยายามจะให้มันมีบัตรประชาชนเพื่อให้ให้แบบไลฟ์ปลิวเอาใหม่พี่อะมาไลฟ์เพื่อที่พี่จะขายสินค้าและพี่จะทำให้ไลฟ์เขาปลิวเพื่อ
พี่พี่จะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ไม่พี่ครับ พี่ทำให้คนเกลียดพี่ทำไมเราทำงานมาสิบห้าปีแล้ววันนี้ที่เราตั้งใจมาเมื่อวานเนี่ย
อ่านเป็นแล้วหงุดหงิด
เราอยากให้มีความสุขไม่ใช่หรอก
น้องเจ
ตลาดของหนูความสุขความบันเทิงแม่ค้ามีหลากหลายรูปแบบแต่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราแค่ต้องการทำให้ทุกอย่างมันแตกต่างจากคนอื่นแค่ทุกคนบอกมาว่าอ่ะไม่ชอบเสียงดังต่อไปเราก็แค่ปรับเดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่ปุ๊กลุกมาไลฟ์เลยนะเดี๋ยวให้คิวด่วนขอเสียงแบบนางงามจักรวาลเรียบร้อยเบาหวิวทั้งไลฟ์เลย
วันที่ twenty Thailand ร้องไห้แล้วอ่ะจบ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรน้องขอบคุณน้องมากๆนะ เออเสียเวลาน้อง
มันไม่ได้ปัญหา
ขายของเนี่ย
ที่ช่องเจนนี่ไม่ได้ปลิว
ไม่มีปัญหาค่ะพี่ปุ๊กลุกรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นและแก้ไขได้หลังจากที่พี่ปุ๊กลุกเกิดปัญหาเมื่อวานใช่ไหมทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นก็คือวันนี้เราเตรียมสคริปต์ทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของแบรนด์ทุกท่านได้อ่านก่อนพี่ปุ๊กลุกมันทำให้พวกเรารู้วิธีการเตรียมการและการรับมือที่ดีขึ้นเมื่อวานมันคือบทเรียนที่ดีมากๆและหนูไม่ได้รู้สึกแย่กับมันเลย
เล็กน้อยมากครับทุกคน ใช่ ใช่
ขอบคุณครับน้องเออพี่ปุ๊กลุกก็เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยที่ที่เกาหลี
ขอบคุณนะ
สู้ๆครับพี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
นี่จะตีสี่แล้วนะ
เนี่ยขนาดร้องไห้ยังหน้าใสเพราะใช้มาร์กอะ
ทุกคน อ่า
อย่าร้องไห้พี่
คือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
คนไลฟ์เข้าใจครับแต่ว่าบางทีคลิปที่ตัดไปหรือว่าพาดหัวอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบคนที่แบบไปเห็นแค่ช่วงนั้นนะเข้าใจผิดแล้วมาด่าพี่เขาไม่เกี่ยวทุกคนดูให้จบนะครับทุกคนคนที่อยู่เข้าใจหมดมันไม่ได้ผิดที่พี่ปุ๊กลุก
อืม ค่ะ
ครับมันเป็นที่เราขึ้นตะกร้าไม่ทัน
ไม่เป็นไรเลย
ครับเคลียร์ที TikTok แล้วเรียบร้อยเรื่องเล็กมากเขาบอกไม่งั้นเราไม่สามารถกู้ช่องได้ถ้าถ้ามันร้ายแรงจริงเขาแบนช่องไปแล้ว
พี่ปุ๊กลุกเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราไม่ได้อะไรเลยหนูบอกแล้วว่าการมาไลฟ์กับเจนนี่มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแบบใหม่บางทีเราตื่นเต้นเราทำอะไรไม่ถูกถ้าทุกคนอยากได้อะไรทุกคนบอกมาเราพร้อมปรับพร้อมเสิร์ฟให้ในไลฟ์ถัดไปพี่ปุ๊กลุกไม่ต้องร้องไห้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณน้องยิวขอบคุณลูกด้วย
แล้วถ้า แต่ว่าเจนถ้าพี่ปุ๊กลุกรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมรู้สึกผิดกับการที่เกิดขึ้นเมื่อวานจริงพี่ปุ๊กลุกต้องกลับมาไลฟ์กับเจนภายในเดือนนี้
นี่คุยกันนะแบบพี่ปุ๊กลุกบอกเขาไม่กล้าไปแล้วอ่ะเขาไม่กล้าไม่กล้า
เออไม่กล้าไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้พี่ปุ๊กลุกแล้วแล้วเราจะ
แล้วถึงแล้ว
พี่จะเลิกไลฟ์สดแล้วพี่ว่าพี่มือใหม่เกินไปพี่จะเลิกไลฟ์แล้ว
กลับมา
โอ้ยเก่ง
เจ
เฮ้ย
มาก
พี่คนเรามัน
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังมันคือความผิดของเราเองครับของทางทีมเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ปุ๊กลุกเลยจะบอกให้นะครับทุกคน
ค่ะ พี่ปุ๊กลุกฟังนะ
เออ
ดราม่ารายชั่วโมงแต่เราเลือกโฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุขและเวลาคนบอกให้เราปรับอะไรเราก็แค่ปรับค่ะพี่แค่นั้นเลยมันมันง่ายมากพอยมันอยู่ตรงนี้พี่แต่คำต้องห้ามใน TikTok อ่ะเจนบอกเลยจนทุกวันนี้เจนก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่มันเยอะครับ
นะพี่ไม่ต้องห่วงแล้วช่องกลับมาภายในห้านาทีไม่ได้ห้าชั่วโมงเจนโอเคมากแต่เจนเอ็นดูพี่
ครับ
เอ่อเอาตะกร้าลงก่อน
ด้วยซ้ำเมื่อวานอ่ะแต่เจนแบบก็
ไม่มีส่งสินค้าชัวร์
กลัวพี่เสียใจอ่ะพูดตรงๆนะเพราะว่าเราแบบว่าอยากให้คนที่ที่เอาเงินมาให้เจนอ่ะพี่ไม่สมควรโดนด่านึกออกปะ
นี่ ขอสินค้าหน่อย
แต่โอเคมันมันไม่สามารถควบคุมได้นะเวลานั้นแต่ไม่เป็นไรพี่วันนี้เราโตขึ้น
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณมากเลย
ขออย่างเดียวรอบหน้าเอาสินค้ามาเยอะๆโอเคป่ะพี่ไม้มาถึงนะ
นี่ครับจับลูก
พี่จะถอดลำโพงที่ลำคอออกพี่จะได้แบบว่า
เอาไปใส่บูมแทน
อืม
มาแม่ไม่เป็นไรนะ
เอางี้พี่ปุ๊กลุกไลหน้านะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ไลหน้า ไลหน้าพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเป็นไปด้วยความโฟด้วยความจริงใจอยากพูดอะไรพูดอยากแก้อะไรแก้ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้หน้างานเพื่อคนดูเสมอ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ได
สู้ๆ
ทั้
้
ครับพี่สู้
งเจน้องดูขอบคุณน้องดูด้วยขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ได้ ห้ามร้องไห้อีกนะ
รับรอง
ถ้าพี่ร้องไห้พวกเราจะเอาพี่ไหม
โอเค พี่เป็นคนเรียบร้อยไปเลยตอนนี้พี่ไม่กล้าตะโกนเลย
พี่อย่าร้องไห้แล้วปักตะกร้าแบบเจนนี่นะเดี๋ยวโดนด่า
พี่กลัว
โอเคโอเค